อันนี้พี่ฝนทำยางก็ยาง
ทำช่วงนี้ทำที่ค่ะ
ทำขี้นะ อันนี้ขนาดเวลานี้บ่ายโมงแล้วนะคะ
ค่ะ บ่ายโมงแล้วค่ะ
ดูดูตีบสีไส้นะคะ
อันนี้ซ่องเช้าหรือยัง
ยางซ่องชาวนะคะ ผลผลิตเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะพี่ฝนหลังจากใส่ปุ๋ยเราไปแล้ว
ผล ผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะอะ
เยอะนะ
คือจากที่ปีที่แล้วเพราะว่ายางผลัดใบได้แบบเนี้ยคือผลผลิตมันจะลดลงมาก
ค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าตอนเนี้ยคือมันจะเพิ่มขึ้นเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยแต่เราต้องใช้ต่อเนื่องนะ
อืม
ซึ่งการอ่าปุ๋ยน้ำเนี่ยมันจะช่วยรักษาหน้ายางให้ดีมากเลย
อืม
มันจะไม่มันจะไม่มีเชื้อราเลยเมื่อก่อนมันจะเป็นราที่ชมพูราดำแต่ตอนนี้ไม่มีเชื้อราเลย
ประทับใจมากไหมคะที่ใช้ปุ๋ยของเราไปเร็วพ้นอ่าได้พ้นขนาดนี้
ประทับใจมากแล้วก็จะใช้ต่อเนื่อง เพราะว่าใช้แล้วคือมันดียางกรีดง่ายหน้าหนิ่ม
ค่ะ โอเคค่ะ
เปอร์เซ็นต์เพิ่มน้ำยางเพิ่ม